ยอดอาชา ราชาเสือภูเขาครับ SCOTT SCALE 980 ทิ้ง ShortcutsReview by Khcycle Thailand ครับ วันนี้ฮะผมอยู่กับยอดอาชา ราชาเสือภูเขาครับ SCOTT SCALE 980 นี่คือจักรยานเสือภูเขารุ่นแข่งขันตัวเริ่มต้นนะครับ กับ SCOTT SCALE 980 นะฮะนะเป็นซีรีส์ตัวเริ่มต้นของจักรยานสกอตตัวแข่งขันตัวนี้เลยนะครับ เฟรมนะครับถูกออกแบบมาร่วมกับแชมป์โลกครับนีโน่ชูเตอร์นะครับมากว่า 10 ปีแล้วที่ พัฒนาเฟรมตัวนี้มาแล้วก็คว้าแชมป์โลกกว่า 8 สมัยนะครับ บอกเลยว่าหัวใจของจักรยานนะครับก็คือตัวเฟรมนะครับที่แชมป์โลกออกแบบให้คิดดูละกันว่ามันดีแค่ไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เลยครับสเกล 980 นะครับปี 2021 กันว่ามันดียังไงนะครับ เริ่มต้นจากเฟรมนะที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วครับว่ามันเฟรมที่ร่วมออกแบบกับแชมป์โลกนะครับนีโน่ชูเตอร์นะครับเป็นเฟรมนะครับขนาด 119 นิ้วนะครับผม นะฮะเฟรมเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาให้นะครับองศาเป็นองศา racing นะครับที่ไว้ใช้แข่งขันเพื่อต้องการความเร็วนะครับ แต่ในทางเดียวกันครับมันเป็นเฟรมที่ออกแบบมาให้สัมผัสแบบ comfort นุ่มสบายสำหรับนักปั่น เพื่อที่ให้นักปั่นเนี่ยสามารถปั่นได้ทนทานนะครับ และก้าวสู่ชัยชนะได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ตามแบบฉบับของสกอตที่ว่าเราเป็นจักรยานที่นุ่มแต่ไม่ย้วยครับ ให้ความ stiff ให้ความแรงนะครับ ในสนามแข่งได้ดีนะครับผมนะฮะแต่ว่าตัว 980 เนี่ยนะครับเป็นตัวที่บอกก่อนเลยว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นของ ซีรีส์สกอตนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกอะไรต่างๆ อาจจะถูกปรับเปลี่ยนให้มันรองรับในการใช้งานแบบเบื้องต้นเริ่มต้นนะฮะแต่บอกเลยว่าสกอตคิดมาแล้วครับว่านี่คือจักรยานเสือภูเขาตัวเริ่มต้นที่ให้สเปคมาเพียงพอครับ เป็นเฟรมอลูมิเนียมตัวเริ่มต้นนะครับผมนะฮะที่ มีการซ่อนสายนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็สายเกียร์นะที่ออกด้านหลังซ่อนมาอยู่ตรงด้านใต้นี้แล้วก็ออกไปที่เกียร์นะครับหางหลังก็จะเป็นขนาดนะครับ5คูณ141นะครับผมซึ่งรองรับได้ถึง 142 นะครับ แต่ว่าสเปคของตัวล้อหลังของอันเนี้ยอะไหล่ครับมันเป็นอะไหล่เฉพาะของสกอตเลยที่สกอตและนีโน่ request มาว่านี่แหละคืออะไหล่ที่ควรคู่กับรถสเกลนะครับล้อเป็นล้ออลู Syncros นะครับขนาดล้อเป็น 29 นิ้วนะครับผมแกนเป็นแกน 141 นะครับเป็นอะไหล่เฉพาะจักรยาน complete สกอตเท่านั้นนะครับซึ่งมันเป็นอะไหล่ที่บอกเลยว่าออกแบบมาเพื่อให้ SCOTT SCALE 980 เนี่ยมี performance ที่ดีกว่าเด็ดกว่าในสนามแข่งแน่นอน แต่ว่าคุณสามารถอัปเกรดเป็น 142 ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วถ้าเกิดจะอัปเกรดนะครับ ดูด้านหน้ากันบ้างครับสำหรับโช้คหน้าครับโช้คหน้าเป็นโช้ค Suntour นะครับ XCR 32 นะขนาดแกน 32 นะครับผมช่วงยุบของโช้คเนี่ยอยู่ที่ 100 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมโช้คแกนสปริงนะครับปรับ rebound ได้สามารถล็อกโช้คได้มีรีโมทนะฮะล็อกโช้คอยู่ตรงปลายนิ้วเท่านั้นเองนะครับเพียงปุ่มเดียวคลิก สั้นๆนะครับผมใช้งานได้ สะดวกสบายนะครับแล้วก็ตอบโจทย์นะฮะการใช้งานโดยเบื้องต้นเลยทีเดียวนะฮะก็สามารถปรับ rebound ได้ปรับแกนได้นะครับผมล็อกโช้คได้นะครับผมชุดขับนะครับชุดขับเป็นชุดขับ Shimano Deore นะครับ12 speed นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ฮิตจานเดียวกันนะฮะ12 speed ก็เป็นอะไรที่เพียงพอสำหรับจักรยานตัวเริ่มต้นแล้วนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับในส่วนของวัสดุอุปกรณ์เนี่ยอาจจะเป็นวัสดุอุปกรณ์แบบกลางๆนะครับแล้วก็แต่ว่าเน้นของความคงทนคุ้มค่าสะดวกต่อการใช้งานนะครับทีนี้จักรยานสเกล SCOTT Scale 980 เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ SCOTT Scale 980 เนี่ยเหมาะกับผู้เริ่มต้นเลยที่อยากจะลองเข้ามาสัมผัสกับการปั่นเสือภูเขานะครับหรือนักปั่นที่ระดับฝีมือแล้วนะครับมีประสบการณ์การปั่นเสือภูเขาแล้วอยากจะลองแบรนด์สกอตนะฮะก็จัดได้เลยครับนี่คือจักรยานแบรนด์สกอตตัวเริ่มต้นนะครับตัว racing ตัวเริ่มต้นเลยนะฮะกับ SCOTT Scale 980 นะครับผมซึ่งอะไหล่ที่ให้มานะครับก็เป็นอะไหล่ตัวเริ่มต้นนะฮะเน้นคุ้มค่านะครับคงทนใช้งานได้นานนะครับผม SCOTT Scale 980 เนี่ยนะครับคุ้มมากๆนะครับด้วยราคาเพียงแค่ 32,800 บาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะย้ำอีกครั้งครับ SCOTT Scale 980 นะครับ ปี 2021 นะครับราคา 32,800 บาทนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับสามารถสอบถามได้เลยที่ Khcycle Shop ครับ 02-5101906 ครับหรือที่ตัวแทนจำหน่ายสกอตทั่วประเทศไทยนะครับ ดูได้เลยที่ลิงก์นี้ครับปึ๊บ นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างสำหรับ YouTube และ อยู่ในโพสต์นะครับสำหรับ Facebook นะครับยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับและตอนต่อไปครับบอกเลยว่า เป็นอีกซีรีส์หนึ่งของ SCOTT Scale ครับที่อัปเกรดขึ้นไปอีกหนึ่ง step นะครับพร้อมลงสนามได้เลยนะครับผม